พี่แอนเคยได้ยินมานะจากบรรดาเพื่อนๆที่ทำงานแล้วกันนะจะเป็นสาวสองเขาบอกว่ารู้ไหมว่าเดี๋ยวนี้ผู้ชายหลายๆคนเนี่ยมีลูกมีเมียคือมีครอบครัวแล้วนะแต่ชอบแอบมาแซบคือไปมีอะไรกับสาวสองและต้องเป็นสาวสองที่มีงูก็คือยังไม่ตัดจริงเหรอ
อืม ก็จริงค่ะ เป็นเทรนด์ที่ขึ้นมาในช่วงประมาณ สาม สี่ ห้า ปีมานี้แล้วกันนะคะ บางทีคนต่างชาติก็คือบินมาเพื่อมาทดลองที่เขาจะเรียกว่าเผ่านมงูเนาะเผ่านมงูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เป็นชื่อที่น่ารักดี จริงๆสิ่งเหล่านี้ก็เป็นทั้งเทรนด์แล้วก็จริงๆบางทีคนเราก็มีความอยากรู้อยากลอง หรือว่าเวลาเราเห็นอุ๊ยก็น่าสนใจแล้วเขาก็สวยอะค่ะ
อืม อืมอืม
ยอมรับเลยกลุ่มที่สาวข้ามเพศทั้งหลายนี่คือสวยมากๆ เขาดูแลตัวเองดีเนาะ แล้วมันก็กระตุ้นจินตนาการค่ะ
อืม
จริงๆเนี่ยก่อนที่จะมีเผ่านมงูก็จะมีเขาเรียกว่าสื่อโป๊ที่เป็นเทรนด์ทางนี้เนาะ ก็คือเป็น
อ่า
ผู้หญิงที่มีองคชาต
แสดงว่ามันเป็นแค่ taste คือเขาอยากลองอะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยเหรอ
แค่อยากลอง
ทั้งอยากลองหรือบางคนชอบจริงๆค่ะ ก็คือเป็นภาพที่กระตุ้นเร้า
อ๋อ
turn on เขา
อ่า
เขาอยากเห็นทั้งความ feminine แล้วก็เห็นอวัยวะเพศแบบนี้
อ๋อก็เลยงงว่า
อ๋อ
ก็ม
ทำไมเขาถึงไปชอบเพราะจริงๆเขาก็มีผู้หญิงที่เป็นภรรยาอยู่แล้วถ้าจะมีผู้หญิงอีกคนก็ไม่แปลกแต่เป็นผู้หญิงที่มีงูด้วยเนี่ย
ี คือ คืออันนี้ก็ไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้นกับคนที่มีภรรยาแล้วเท่านั้นนะคะ บางคนก็โสดแต่ว่าเขาก็อยากมาลอง อันนี้บัวชอบเทียบว่าเหมือนเวลาเราเห็นกิจกรรมใหม่ๆที่เป็นเทรนด์
อืม
เราก็อยากลอง ร้านอาหารใหม่ๆเราก็อยากไปกิน แม้ว่ามันอาจจะดูว่าฉันอาจจะไม่ได้ชอบก็ได้ แต่ก็เราอยากไปลอง ก็มีหรือคนที่ชอบจริงๆแล้วสิ่งนี้
อืม
turn on มาลอง ก็มีเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้ค่ะพอมันเป็นเทรนด์เนาะสักพักเดี๋ยวมันก็กลายเป็นความปกติ
อืม
ถ้าชอบก็จะมาคบหาหรือว่าแม้กระทั่งซื้อบริการ
อืม
อ่ะ
บางทีคนที่เขาชอบเขาอาจจะไม่รู้ตัวเองด้วยซ้ำว่านี่เรียกว่าชอบหรือ่ไม่ชอบแต่ว่าเออก็ไม่รู้สิ
ใช
ก็
มัน turn on
ใช่ค่ะ
ก็ไหลๆไปเพลิน
เออ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้คนได้สำรวจหรือ explore ตัวเองเนาะเป็นโอกาส
อ๋อ
คือเมื่อก่อนคนอาจจะไม่รู้ว่า อ้าว มีแบบนี้ได้
ๆเขาจะอยู่ในกรอบ
อ๋ออยู่ในกรอบใช
ใช่
อืม
่
แต่โซเชียลหรืออะไรทำให้ อ๋อ มีแบบนี้ อ๋อไปลอง แล้วพอไปลอง
อืม
ก็ได้เพิ่มความชอบใหม่ๆ